สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ทานิฮิลนะครับ อ่า เราจะไปดูสวนกัน อ่า ไปดูกันนะครับ โอ้โห มีสะพานด้วย อุ้ย ลื่น อุ้ย มีกุ๊กไก่ มีกุ๊กไก่ด้วย โอ้โห อุ้ย ลื่น เฮ้ย มีกุ๊กไก่นะครับ นี่บิ๊กไบค์กำลังขี่กุ๊กไก่นะ อุ้ย มีเห็ดด้วย ข้างหลังอ่ะ
แม่อันนั้นเป็นฟักทอง
อ่ะไปดูปิกาจู อ่ะไปดูปิกาจู
พี่ตาตูไม่ใช่พี่ตาดูพี่ตาตู
ปิกาจู ปิกาปิกาจู
ได้มันมีอันนี้ด้วย น้อยคน
เฮ้ย
พ่อ
อ่ะไปดูของโน้น อุ้ยน่าไปดูนะมียีราฟด้วยลูก
แม่
ครับ อุ้ย มีแกะด้วย
แต่ฟันเหลืองหรือเปล่าแม่
ฮะ
แต่ฟันเหลืองหรือเปล่า
เฮ้ย มีแกะด้วย เฮ้ย
ไม่ฟันเหลือง
ฟันเหยินเหรอ นี่ไบร์ทเดินเดินข้ามไปเลยไต่ไปเลย นี่นี่ไต่ไต่ตั้งแต่เนี่ย โอเค
แต่ไปดู
นั่นแหละ ฮึบ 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 โดด อื้อหือ
สตรอเบอรี่ยักษ์
อุ้ย มีสตรอเบอรี่ยักษ์ด้วย สาธุ
อร่อย
อร่อยเหรอ สตรอเบอรี่อร่อยเหรอลูก
พ่อเราไปฉีดยาทอง
มามาป่ะ
ได้ต้องมีเมนเห็นอันเนี้ย
อุ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มียีราฟด้วยไว้ นี่ฝั่งนี้
ไก่
ไหนกุ๊กไก่
จับเอ๋ย
อืม
เอ้ยหมี
อืม อ่ะมาอยู่ตรงนี้ถ่ายรูปอ่ะ
เปล่า
อ้าว มีรถอะไรเนี่ย มีรถฟักทองด้วย
ได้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 
เฮ้ย มีที่นั่งด้วยเหรอ
ได้ทอง
อุ้ย อ่ะ คนขับ คนขับนะครับ คนขับนะครับ อ่ะ คุณพ่อขับนะครับ อ่ะ ขับเลยครับ อ่ะ บิ๊กไบค์ขับเลย บูเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย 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 อ่ะ เลี้ยวขวา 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 โอ้ย
ดึง ได้เอ๋
ไหนจ๊ะเอ๋ อ่า เอาไปดูทางนู้นป่ะ
ทั้งแต่
หุ้ยน่ะ ไปดูน่ะ มีเจ้าม้าด้วย
พ่อไหนมา
นู่นนู่น นู่น นู่น ฝั่งนู้น
ไหนอะ
นี่ไง
ไหนอะ
มีม้ากรอบๆด้วย
ม้าสี
อุ้ย มีเจ้าแกะยิ้มด้วยไบร์ท
ก็แตะฟันเหลืองด้วย
ใช่
แต่ขนม เออแต่ขนม
เฮ้ยรถมารถมารถมาอ่ะถอยถอย ถอยก่อนอ่ะยืนอยู่ตัวเฉยๆนะ โอเค ได้เอาไปดูยีราฟ
ทำ
อุ้ย
ทำลำห้าสุด
เอามาถ่ายรูปอ่ะรอด ขี่เหรอ อุ้ย อุ้ยนี่มันลิงชัดๆนี่
ว่าสี่โมง
อุ้ยไปไปดูม้าลายฝั่งนู้นปะ
หมาลายอ่ะ
นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น
โอ๊ยไหนหมาลาย
นู่นอุ้ย อุ้ย อุ้ยมีคนขับด้วยนี่นี่นี่มาดูฝั่งนี้ ครับ นี่ก็ห้องพักก็จะมีมีแบบเป็นหลังอย่างงี้นะ มีเป็นห้องแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็น
ตายตุ๊กตาย
เป็นตึก แล้วก็จะบีข้ามเขาไปอีก มีลงแอ่งไปอีกนะ อุ้ย เอาไปมาเดี๋ยวเราจะไปไปดูฝั่งโน้น
พ่ออาม
ครับ
มาลาย
มาลายใช่ใช่
พ่อไปดูไปยังไง
อ่าไปดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นมีอะไรดูบ้าง
ข้างไหน ข้างนู้น ข้างนู้นมีอะไรพ่อ
นี่ไงมาดูไปดูพร้อมกันปะ
ไม่ไหน
นู่นฝั่งโน้น
พ่อไม่ได้ที่งงไปเลย
อัน อันนี้อันนี้ก็มีเป็นห้องพักนะอันนี้เป็นห้องพัก
พ่อไม่ได้ที่งงไปเลยข้างล่าง
อ๋อนี่เป็นเตียงคู่ เป็นเตียงคู่
ข้างล่างมีอะไร
ไหน
น่ะ
มาทางนี้ไปดูไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งกันนะครับ เอามา อ่าเดินเดินเลยครับเดี๋ยวพอชนะนะ เฮ้ย บ้านรังผึ้ง ไหนดูสิ ปึ๊บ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 เอาพ่อวิ่งแล้ว
แน่นอนชนะ
อืม
พ่อ
นี่ถ้าสามคนตอนแรกจะไปห้องนี้นะ เราไม่ได้เจาะห้องนี้
ไหนอ่ะ
อ่าระวังรถมามาทางนี้ อ่าเดินไปโน่นเดินไปโน่น
ไหนนะ อะไรนะล่ะคุณนะ
ฮะ
ไหน
อุ้ยน่ะมี มีมีตัวอะไรน่ะ
ตาตาที่เราเห็น
เฮ้ย
เหมือนตรงนี้
เอาไปดูกัน อุ้ยมีเห็ดด้วย เฮ้ย อุ้ยขึ้นขี่เลยเหรอ นี่ก็จะเป็นผึ้งนะ
พ่อตาตาย
อ๋อ ตอนแรกจะห้องนี้ เราจะเอาห้องนี้ จี เฮ้ย กระต่าย อ่ะถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
พ่อ
อืม
พ่อขี่รถ
เฮ้ย มีทำไมมีรถหลายคันจัง
พ่อขี่รถไปไหน
อุ้ย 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 มีรถหลายคันจัง
พ่อไปนั่งเลยได้ป่ะ
นี่ ตอนแรกเราจะเอาห้องนี้ ห้องนี้ไม่ทันนะครับ อ่ะมาบายบาย มา มา มาปิดคลิปกันก่อน สวัสดีครับ อ่ะมาปิดคลิปกัน
ขี่แล้ว
อย่าลืมอะไรนะ
ตัวต่อไปตัวตามดิ่งบึ้งกิ้ง
ให้กำลังใจคนอะไรนะ
ที่ขายด้วยนะ
ซับบายบาย อ่ะบายบาย บายบาย บิ๊กไบค์จะไปเล่นแล้วนะครับ